จักมองเก้มัน
สวัสดียามเช้านะครับนี่
ว้ายอุ้ยถอดเฟิร์สก่อนมานี่อย่าเพิ่งไปเฝ้าลูกหมามาถอดเฟิร์สก่อน
เฮ้ยเสียงใครเจ๊เจ้าอันนี้วะ ล้างหน้าไปฟันด้วย
ถอดเฟิร์สก่อน ห่วยห่วย
ตื่นแล้ว
โอ้เดี๋ยวเต็มเลย
ตื่นเช้ามาก็ต้องทำตาม
เดี๋ยวนี่
ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับนี่
หมาเหม็นเยี่ยว
เออ กิ่งไม้เรียบร้อยครับเมื่อคืน ไม่มีอะไรเหลือ กิ่งไม้เราต้องรู้จักจังหวะให้กินครับ กินอ่อนกิ่งอ่อนไม่กินครับถ้ากิ่งแก่เนี่ยไม่เหลือนะครับ ที่ว่าจะหมดเจพลทิพย์ก็หมดนะครับ ข้างนู้นก็ไม่เหลือนะครับเหลือแต่กิ่งที่กินไม่ได้ ยามเช้าๆกับบรรยากาศบ้านนอกคอกนา ตื่นเช้ามาก็สู้กับชีวิต ชีวิตต้องสู้ต้องสู้กับชีวิตใช่ไหมหนุนปวดสูงอาปากสิปวดสูง อาปากดูฟันหน่อย ปวดสูงอาปากหน่อยดูฟันหน่อย ดูฟันหน่อยฟันผุไหมเอ้ สูงอาปากหน่อย เฮ้ยบุญสูงอาปาก ไปแล้ว ต้องสู้กับชีวิตนะครับไปดูกันยามเป็นตอนเช้าก่อน ค่อยมาเก็บกวาดหลักนะครับ ถึงแล้วครับท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนาหลังบ้าน ไม่ไกลไม่ไกล ตู้กับข้าวเราอยู่ไม่ไกลนะครับนี่ ออกมาหลังบ้านก็เจอแล้ว สมัยแต่ก่อนจะมาตักน้ำกินอยู่นี่ครับ อยู่นาบริเวณนี้เลยของยายแต่ก่อนจะเป็นบ่อดินนะครับบ่อดิน หาบน้ำกินกันสมัยแต่ก่อน ไม่สะดวกสบายเหมือนเด็กสมัยนี้นะครับ แต่ก่อนต้อง หาบน้ำกินหาม หาบน้ำใช้กัน ลำบากมากชีวิตสมัยเป็นเด็กนะครับ แต่ก็สู้มาได้ เออ เงียบ เสียงช้างร้อง บ้านนี้น่าจะเป็นบ้าน พลายลันตา ปอมแปมด้านบนครับน้องลิซ่าอยู่นี่ มาไหมอู้ มีแต้มครับมีแต้ม <coughs> พัน เช้านี้ เออ มันต้องเด็ดเอาหญ้าออกนะครับไม่งั้นปลาหลุด ดึงเลยไม่ได้ เออ ปลาดุกกำลังสวยๆนะครับนี่ แต้มแรกจัดไปแล้ว ปลาดุกไซส์สวยมากเลยไซส์นี้ ไซส์กำลังดีเออ เช้านี้จะมีกี่แต้ม น้ำไหลแล้วครับนี่น้ำไหลแล้ว โอ้เบ็ดอยู่นี่ ใส่เขา เอาน้ำออกนะนี่เปิดน้ำ เอามายกเบ็ดออก เออมายกเบ็ดนึกว่าเบ็ดหาย ใส่ไม่อยู่นี่นะครับน่าจะเปิดน้ำออก น้ำไหลแล้วครับน้ำไหล ฝนมา น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวอันนี้ ทำไมมันเงียบทีนี้โอ้ มีตัวอยู่ ตัวอยู่ครับมีตัวอยู่ ตัวกำลังดี ตัวใหญ่ไม่กิน ลอยเข้ามาขุดเลยครับนี่ มาขุด มาขุดปันกันเทนะครับเรียกปันกันเท แต้มที่สองครับแต้มที่สอง สองแต้มแล้วบรรยากาศดีมากนะครับยามเช้า อันนี้ก็กินน่าจะหลุดนี่พา ดึงไปเราไม่ยกนะครับ แล้วเพื่อฝนตกตอนเย็นเรามาเอาเหยื่อมาใส่นะครับนี่ เราไม่กู้เราไม่กู้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านนะครับ ถ้าฝนบรรยากาศครึ้ม ตอนเย็นฝนลินๆนี้ปลาจะกินดีนะครับเรารอโอกาสนั้น เราจังหวะครับรอจังหวะ เมื่อคืนผิดคาด ฝนลินๆมานึกว่าจะตกให้ครับไม่ตก ก็รอต่อไป ว่าอยู่ไม่ไกลบ้านนะครับ มันอยู่ใกล้บ้าน เหยื่อหายไม่มีอะไรครับบางทีก็หอยมันกินนะครับ เหยื่อไส้เดือน บางทีหอยกระแทะนะครับ แทะเหยื่อเราไปก่อน นี่นะครับความสุขเล็กๆน้อยๆในการหาอยู่หากิน มันก็เงียบ เป็นซีรี มีสายเบ็ดไปไหนนู่น ดึงเข้ามาในไม่อยู่ ไม่อยู่ครับไม่อยู่ ดึงสายไป ไม่อยู่ สองแต้มสองแต้ม ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปนะครับ ทำแล้วมีความทุกข์ก็อย่าทำที่สบายใจของเราเองนะครับตัวเราเอง อย่าไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นก็พอ ต้องรู้จักสัจธรรมของชีวิต นี่ก็พันไม่อยู่นู่น เดี๋ยวก็ไม้ เมื่อคืนได้ปลาดุกสามแต้มนะครับเมื่อคืน ปลานี่ ปลาเยอะนะครับปีนี้นี่ ปีที่แล้วไม่ค่อยมีเท่าไหร่ปีที่แล้วไม่ได้ใส่นะครับ โอ้พันอะไรอยู่ไหมนะ ลมกุ้มเลย กุ้มเลยนี่ อยู่ไหมนี่โอ้ยหลุดครับนี่ เห็นไหมครับนี่ หลุดหลุดนี่ เห็นแต่เบ็ดพลูนี่ ดิ้นจนหลุดนะครับนี่ไปพันนี่ ดิ้นจน เป็นเกลียวเท่านี้ หลุดหลุด นี่เหยื่ออยู่ ที่มันนานก็ไปเกี่ยวนะครับไปเกี่ยว เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไร มันพันแล้วก็หลุด ดิ้นจนหลุด นี่นะครับวงเวียนชีวิต อันนี้อะไร ถ้าเป็นอย่างนี้มีลุ้นครับนี่ปลาอะไร ปลาอะไร มันดึบๆโอ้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  โอ้ ตัวใหญ่ใช่ด้วย ปลาหมอครับปลาหมอ ปลาพยาบาล ปลาพยาบาล ในน้ำมีปลาในนามีข้าว การใส่เบ็ดใส่เหยื่อนี่ ก็เป็นภูมิปัญญาจากตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนะครับนี่ ตั้งแต่สมัยก่อน เขาคิดหาวิธี ปลาในน้ำได้นะครับ ภูมิปัญญาตั้งแต่ ดั้งแต่เดิมนะครับ แต่สมัย บรรพบรรพบุรุษ ในการเอาปลากิน การใส่เบ็ด ใส่เหยื่อไปรอ นะครับเหลือหนึ่งสองสาม สามหลังหมดแล้วเรียบร้อย เมื่อวานก็มายกภูคำแก้วนะครับนี่ ยืนในลุง เมื่อวานนอนติดนะครับ เงียบ อันนี้ก็เงียบ ยืนในโรงทะเล มาช่วยกันยก นอนแล้วลุกไม่ได้ ยกสองสามคนครับเมื่อวาน ใช้รถไถ เป็นตัวขับเคลื่อน รถไถควานอ้วนนะครับเมื่อวาน ให้การขับเคลื่อนในการช่วยนะครับ ใช้แรงคนยกยกยากครับช้างนอน นอนแล้วลุกไม่ขึ้นนี้ ต้องใช้รถไถช่วยดึงนะครับ คนนี้ไม่ได้ไปแล้วครับ เอฟ ซี ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับในการสู้ชีวิตนะครับนี่ ทุกอาชีพทุกอะไร มีอยู่ในศักดิ์ศรีอยู่ในตัวนะครับนี่ อยู่ที่การกระทำของเรา อยู่ที่จิตใจ อยู่ที่ อุดมคติของเรานะครับว่าจะเป็นไปยังไงนะครับนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโชคดีมีชัยทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดขอสมหวังปรารถนานะครับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ